แม่มีแม่น้องอลิส มีพ่อแล้วก็มีแม่นะครับเนาะมีบ่าวกุกไก่ สี่คน นะครับ มากู้มันในมือนี้ หัวมันก็ ได้การอยู่ครับ หัวมันก็ได้การอยู่ งามกว่าปีกายหลาย โอ้หัวนี้คือมาคักแท้พี่น้องแม่รีจับหัวนี้ให้เบิ่งหน่อยครับ
ยกขึ้นบ่ล่ะ
เอ้อ เอาเป็นตาออนซ้อนแท้ซั่นดอก อู้ บ่จะขึ้นครับ
น่ะ
บ่ได้ครับหันหันหันมาทางนี้เอียงมาทางนี้นะ โอเคโอเคครับทรมาน
มันก็ยังว่า
นี่ครับหัวมัน
พัฒนาลง
อันนี้หนักเลยครับเด้อนี่ นี่ครับอู้หัวใหญ่ครับ
เทคโนโลยีของเขาอย่างเดียวขบวนการบ่ได้พัฒนาต่อยอดของเขาเลย เขาต้องเฮ็ดแบบกิน ต่อยอด ได้เครื่องจักรเข้ามาเรื่อ บ่ซื้อเด้อดินเอาสิ ไปซื้อขี้ฝุ่นนี่ตัว เอาที่พันสอง พอไปถามแล้วขี้ฝุ่นก็อยากได้สี่พันแต่ว่าขี้ฝุ่นสองปีแล้ว ถ้าคันบ่มีเงินก็บ่
ฮะ ก็ได้เตรียมรถเรียบร้อยครับ เนี่ยก็สิไปขาย สวัสดีครับ พี่น้องอยู่ในซองอีสานบ้านข่อย กะมื้อนี้กะเป็นวันที่ อ่าสิบนะครับเนาะแม่นบ่ วันที่สิบ โอ้บ่บ่ผิดครับวันที่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราก็มากู้มันคือเก่านะครับ แม่มีแม่น้องอลิส มีพ่อแล้วก็มีแม่นะครับเนาะมีบ่าวกุกไก่ สี่คน นะครับ มากู้มันในมือนี้ หัวมันก็ ได้การอยู่ครับ หัวมันก็ได้การอยู่ งามกว่าปีกายหลาย โอ้หัวนี้คือมาคักแท้พี่น้องแม่รีจับหัวนี้ให้เบิ่งหน่อยครับ
ยกขึ้นบ่ล่ะ
เอ้อ เอาเป็นตาออนซ้อนแท้ซั่นดอก อู้ บ่จะขึ้นครับ บ่ได้ครับหันหันหันมาทางนี้เอียงมาทางนี้นะ <laughs> โอเคโอเคครับทรมาน ยกบ่ขึ้น ครับ หัวมันใหญ่นะครับเนาะ ว่าไงว่าถ้า ผู้หญิงฟันนี่คือจับยกขึ้นมาฟันบ่ได้ครับต้องต้องวางกับดินแล้วก็ฟันนะครับเนาะ จั่งใดมัน บ่แพ้แรงนะครับ กะตัวนี้เมื่อคืนฝนตกมานิดหน่อยนะครับ กะ ที่จริงก็น้ำสิไหลพุ่นแหล้วครับแต่ว่าในในในช่วงสัปดาห์สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย แดดครับ แดดหมดมื้อเลย มาแดดมาหกมื้อแล้วนับฮอดมื้อแดดพุ่นเด้ครับพี่น้อง เออมันเราก็เลยนี่ครับ ข้างใต้ก็มีอยากเหลืองจักหน่อยเหลืองนี่หมายความว่าดีนะครับหมายความว่าใบมัน ทิ่มทิ่มใบไหมครับทิ่มใบเพื่อเป็นสัญญาณส่งบอกว่ามันเรานี่ได้สะสมแป้งแล้ว สิใช้แนวงัดครับพี่น้องแนวงัดตัวนั้นเห็นบ่ งัดขึ้นเอานะครับ บ่ได้ใช้รถไถครับเพราะว่า ตอนนี้ น้ำมันแพงครับ <laughs> น้ำมันแพง แล้วก็ มันเรานี่ จากปีหกหกนี่เนาะครับเนาะได้ขายกิโลละสี่บาท ตอนนี้ก็ได้กิโลแค่ประมาณสองบาทกว่านะครับว่าง่ายว่าครึ่งต่อครึ่งแล้วเอา กับจำนวนเงินที่เราได้ <coughs> โอ้ขออภัยครับ ได้ครึ่งต่อครึ่งนะครับราคาบ่เป็นราคาแล้วก็ค่าปุ๋ยค่า ค่าปุ๋ยค่าน้ำมันหรือว่าค่าแรงงานเนี่ยบ่ได้ลดนะครับในภาคการผลิตของ อ่า มันสำปะหลังของเรา ก็เลยว่าต้นทุนตัวใดประหยัดได้เราก็ประหยัดดีกว่าครับพี่น้อง ปรับตัวเพื่อความอยู่รอดบ่ซั้นเราก็อยู่บ่รอดเนาะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวบ่าวกุ๊กไก่สิไป งัดงัดหัวมันขึ้นมาเนาะครับเนาะแล้วจั่งดึงกองไว้นะครับไปไปลุยกันครับ มันงามแท้ซั่นดอก บาดไปเบิ่งย้อนหลังอ๋อมัน งามปานใดโอ้
งานถึงกันยังว่า
นี่ครับหัวมัน
ครับมาลง
อันนี้หนักเลยครับเด้อนี่ นี่ครับโอ้หัวใหญ่ครับ บ่หลุด บ่หลุดแปดโลครับอย่างต่ำ
เขาบ่ได้เขาบ่ได้จบเลยนี่การพัฒนาบ่ได้จบเลย
โอ้ตะกี้ก็ว่า
บ่ได้นิ่งอยู่กับที่เด้ อ๋อบ่บ่ได้ถือนิสัยคนไทยเนาะ หาได้กินจนหมดจังค่อยหาใหม่
ตะกี้ก็ว่าคักอยู่นี่แหล้ว
ได้เทคโนโลยีเข้ามากับเฮ็ดตั้งแต่เทคโนโลยีของเขาอย่างเดียวขบวน การบ่ได้พัฒนาต่อยอดของเขาเลย
ก็จากที่ได้แจ้งไปในตอนต้นคลิปเนาะครับเนาะว่ามื้อนี้เรา มาเฮ็ดเวียกนำกันในตอนเช้ามื้อนี้ก็ มีสี่คน นำกัน นะครับก็แบ่งหน้าที่กัน แบบลงตัวเลยครับ ก็ให้แม่อลิศกับอันแม่นะครับหรือว่าย่าน้องอลิศเป็นคนคอนหัวมันนะครับ แล้วก็ บ่าวกูไก่ก็เป็นคน งัดหัวมันนะครับเป็นคนงัดหัวมันแล้วก็ปู่ก็เป็นคน ฟันใบนะครับเนาะก็แบ่งหน้าที่กันแบบลงตัว อันนี้ก็เฮ็ด ถือว่างานเดินไปได้รวดเร็วนะครับเนาะเพราะว่า แผนกในการเฮ็ดงานของเรานี่ถือว่าครบครับ ครบทีมสี่คนเลย ตรงนี้เอามันไปทั้งหมดก็หกคลองหกคลองน้อยนะครับเนาะรวมกันเป็นหนึ่งคลองใหญ่ ถ้าเป็นปีกายนี่ มันตรงนี้เราต้องใช้มันมากถึงสิบสองคลองย่อยสองคลองใหญ่นะครับจั่งสิได้เต็มรถ แต่ว่าปีนี้เรานี่ก็ เฮ็ดแทบสิว่าเออเฮ็ดเก่งขึ้นแล้วครับเพราะว่า เราใช้แค่หนึ่งคลองใหญ่หรือว่าหกคลองย่อยนี่ก็เต็มรถแล้ว หัวมันนี่ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใหญ่ใหญ่แล้วก็หนักพร้อมเพราะว่า มื้อนี้ก็เป็นวันที่ อ่าสิบเอ็ดนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ครับมีแดดทุกมื้อเลย มีแดดแบบแดดจ้าเลยครับตอนกลางเว็นเฮ็ดให้มันเรานี่สามารถปรุงอาหารแล้วก็เก็บสะสมแป้งได้ เป็นผลดีครับสำหรับมันนะแต่ว่าสำหรับพี่น้องที่เฮ็ดข้าวก็อยากให้ฝนตกพู้นล่ะครับเพราะว่า ข้าวก็สิ ตายแล้งเนาะครับแต่ว่า <laughs> ในส่วนของการเฮ็ดมันนี่เราถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าเรา ฝนเว้นระยะมันเราได้สร้างสร้างแป้งนะครับถ้าฝนตกทุกมื้อนี่บ่มีแดดมันเราก็บ่มีขบวนการ อ่าปรุงปรุงอาหารสะสมแป้งตัวนี้ขบวนการตัวนี้ก็สิขาดหายไป หัวมันที่หนักก็สิมีแค่น้ำนะครับเวลาไปขายเปอร์เซ็นต์แป้งเราก็สิบ่ดี อ่า อันนี้ก็ฟันจวนสิแล้วล่ะครับ เดี๋ยวส่วนหนึ่งก็สิไปขึ้นเอามันขึ้นรถถานะครับเนาะ โอ้พี่น้องเบิ่งหัวมันครับนี่ ฟันของแล้วกองโจโกอยู่ครับ หัวมันใหญ่หัวมันหนักดีครับ เอาเอา เดี๋ยวบากูไก่สิไปขึ้นก่อนเด้อบัดทีนี้ ขึ้นมันก่อนครับ สำหรับขบวนการเอาขึ้นรถในมื้อนี้นะครับสิเป็น วิธีการที่เราใช้บ่อยที่สุดในการเอามัน นะครับก็คือการ ฟันคอนหัวมันลงแล้วก็จั่งเก็บขึ้นเข่งแล้วก็จั่งเก็บจั่งแบกใส่รถอีกเทื่อหนึ่ง วิธีการนี้นะครับเหมาะสำหรับ มีคนขึ้นมัน อ่า จักประมาณสองคนขึ้นไป แล้วก็มีคนที่สามารถยกเข่งได้แล้วก็แบกเข่งได้นะครับ ถ้าเกิดว่า พ่อกับแม่เลาเฮ็ดสองคนนะครับสิใช้อีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือสิโยน สิโยนหวีมันขึ้นไปเทิงเทิงสาลี่แล้วก็ ไปฟันไปค้อนเทิงสาลี่เอานะครับ แต่ในกรณีนี้ เราก็มีกำลังพลที่เพียงพอ ก็เลยใช้วิธี ขอนลงดินซะก่อนแล้วจั่งเก็บเข้าเข่งแล้วจั่งแบกขึ้นรถ ข้อดีของวิธีนี้นะครับหลักๆเลยสิ่งที่เราได้คือ ความสะอาดนะครับเราสิได้มันสะอาดไปขายโรงงานเราก็จะถูกหักหน่อยนะครับแล้วก็ได้มันที่มีคุณภาพ ต่อไป
เอา ก็ได้เตรียมรถเรียบร้อยครับ นี่ก็สิไปขาย ลงแป้ง หัวมันใหญ่ครับเก็บเตรียมเข่งเร็ว ขึ้นรถก็เร็วนะครับ หัวมันใหญ่ แล้วตอนเช้าเลยครับ ก็จัดให้เป็นระเบียบจักหน่อยนะครับเนาะ ถ้ามันโคโลคิเลไลขี่รถไปมันก็สิเหี่ยมันก็สิร่วนออก หัวมันอู้เบิ่งแล้วครับหัวใหญ่ดี โอเคบัดไปขายแล้วก็จังมาเบิ่งผลประกอบการกันครับ
อ่ะมาเบิ่งผลประกอบการกันครับ นี่เนาะครับเนาะ เราราคาปลายอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับน้ำหนักที่เราได้ไป สองพันห้าร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ หักดินนะครับหนึ่งร้อยเก้ากิโล คงเหลือน้ำหนักที่เราได้ขายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลครับ อ่าเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบสี่ วัดเทแรกได้ ยี่สิบสี่ วัดเทที่สองได้ ยี่สิบสาม นะครับ ก็เลยได้เปอร์เซ็นต์แป้งขายอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ขายในราคาสองบาทกับสี่สิบสองสตางค์ต่อหนึ่งกิโลกรัม มื้อนี้ได้เงินทั้งสิ้นอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบสาม บาทครับ อันนี้ก็เป็นผลประกอบการของเราในรถนี้เนาะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อแล้วพ้อกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ